สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้พบพ้อกับผมบ่าวต้อมชาแนลนะครับ มา บ่าวต้อมชาแนลพาพี่น้องมากินเมนูแซ่บๆ อีกคือเก่าครับ มากับสาวไหมพรครับมื้อนี้ มา สาวไหมพรได้เมนูหยังมื้อนี้
มื้อนี้ได้เมนูซอยจุ๊เนื้อสดๆ แซ่บๆ มา โอ้ เอิ้นพี่เอิ้นน้องกินคือเก่าจ้า
คักๆๆ เลยเมนูนี้ มา
ตับ
แซ่บๆ นำกันๆ
แซ่บ
ซอยจุ๊แซ่บๆ อู้ แจ่วนี่สิเป็นแจ่วแบบใดนี่สาวไหมพร
แจ่วอันบีขมๆ
บ่ อู้
ขมขี้เพี้ยกับ
แจ่วเบียร์ขมๆ สาวไหมพรว่า ขมขี้เพี้ย ขมอำลำ มา
มา ผักเบิดสวนมื้อนี้ พา
บ่
มีผักมากับมาแกล้มหลายอย่างแฮงมื้อนี้
อู้ หลายอย่างเนาะนี่เนาะ
โหระพาแหน่บักถั่ว
บ่
เอ้ย ขาดบ่ได้
โอ้ มะระขี้นกตัวนี้หมากหยังนี่ หมากสีม่วงๆ แหล่ๆ นี่
มะเขือเปราะ มะเขือเปราะ
โอ้ มะเขือเปราะ
ผักสะไล
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง มะเขือเปราะ มา
แซ่บ ลูกโดดก็มี
อู้ ผักสะไลมีทั้งหน่วย มีทั้งอันนี้เนาะ มีทั้งใบเนาะ
แม่น เก็บมาแต่อันสวน
บ่
เออ ปลูกไว้ กำลังเป็นหมาก
โอ้ มา แซ่บๆ นำกันบาดนี้ เอาเลย อย่าเว้าหลายบาดนี้ พาพี่น้องกินแซ่บๆ เลย มา
อู้ย ลงมือเลยเนาะมาเด้อค่ะ
โอ้
มาแซ่บๆนำสาวไหมพรกับบ่าวต้อม
ลงมือเลย
แซ่บๆ
โอ้ เนื้อตอนสันมื้อนี้
นี่ก็หั่นมาเรียบร้อย
อู้ เนื้อตอนสัน ย่อยโดดๆ เลย มา
เอาตับดีกว่า จักคำ
แจ่วเด็ด สาวไหมพร
ขมกำลังพอดีเนาะ
30 กีบ 30 กีบกับตับมา บ่าวต้อมสิเอาอันนี้เลย สดเลย อู้ ครับนี่ 30 กีบกับตับ
คันแทนาก็มีเลย แม่นบ่ พ่อค้าเพิ่นว่าคันแทนาเบิ่งให้ข้อยซดนำแหน่ เป็นตาแซ่บแฮง มาพี่น้อง
คันแทนาก็มี เข้าท่าดีครับ เข้าท่า บ่าวต้อมมักสดอย่าว่ากันเด้อ
<laughs> ซดเอาโลด
มา
แซ่บ
ซดแซ่บๆ นำกัน
ๆ แจ่วดี ขมๆ ซดเอาแล้ว จำยาก
ถั่วพูก็มีเนาะ
เอ้ย หน่อยกับแก
ของแซ่บคือกันเด้ ถั่วพูนี่ครับ 30 กีบ เบิ่ง บ่าวต้อมลองเบิ่งแค่นะ มา 30 กีบลงไป ตับลงไป มา เนี่ย ตอนใหญ่ๆ ลงไป โอ้ คำนี้ทีเด็ด
<laughs>
ซด บ่าวต้อมคนมักซดครับ
คำใหญ่ๆ เลยบ่ อันนี้เป็นจั่งใดนี่ ผ้าขี้ริ้วเห็นไหม ซดเอามันจะค่อยสะใจ
ตับก็สิเป็นตับหย่อนมันเลยเนาะ
แม่น
เป็นเพียงตับหย่อน
เพิ่นว่าตับหย่อนมันอิหยังเกาะ มันแซ่บบ่ ก็เลยบอกพ่อค้าว่า ตับหย่อน เขาคือเอิ้นตับหย่อนนะ
ก็หม่องหย่อนนั่นเหรอ
อ๋อ
ทีเด็ด บ่าวต้อมมักแล้วบัก มักบักเขือเปราะ ลองเบิ่งบ่ เอา ตับใส่นำ ตับใส่อีกจักตอนหนึ่ง ซดคำใหญ่ๆ ว่าหอมบ่เด้อ
หอม
ขอท่า
อ้าว ข้อยว่าข้อยสิซดคำใหญ่ๆ มันปีนทางออกล่ะ
ลูกโดดใส่นำบ่ล่ะ มา บ่าวต้อมจัดคำใหญ่ๆ ตับกับหอม
พี่น้องเพิ่นถามหา บ่ได้ถ่ายคลิปนำกันจักเทื่อ
ครับ สำหรับพี่น้องเอฟซีถามหาบ่าวต้อม บ่มีโอกาสได้ถ่ายกับสาวใหม่จักเทื่อ มื้อนี้ก็มื้อดีครับ ว่างพร้อมกันทั้งสองคน ก็ได้มาถ่ายนำกัน คลิปหน้าคลิปต่อไปก็ต้องถ่ายนำกัน พยายามถ่ายนำกันให้พี่น้องได้เบิ่งทุกคลิปเนาะ
มันเป็นจั่งใดเนี่ย คันแทนา
มันคือคันแทนาจ้ะ ลองเบิ่ง
มีหญ้าบ่คันแทนา
30 กีบ
เอ็นมันบ่ขาด
เอ็นบ่ขาด ออกก่อน
มีดเริ่มบ่เข้าแล้ว
มา
อันนี้ขมๆ นี่ข้อยมักแฮงเลยนี่ ปลูกไว้กินเองก็ดีแล้ว บ่ได้ซื้อ
คันแทนาบ่าวต้อมตัวค้างอยู่ในนี่
<laughs>
โอ้ คันแทนาเกือบเสียครับพี่น้องเอ้ย คันแทนาบ่าวต้อมตกแจ่วหั่น เกือบหาบ่เห็น
สดอย่างเดียวมื้อนี้
อู้ ออนซอนโหระพา งามงาม แซ่บคัก
แซ่บบื้อเนาะ
โหระพาเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย ตาออนซอนหลาย เอาก่อน บ่าวต้อมสิเอานำก้น
บักเขือ
ผักชี
บักเขือก็น้อยๆ เนี่ย
แซ่บๆ เด็ดๆ ครับ มื้อนี้เมนูซอยจุ๊ เหื่อไหลไคลย้อยครับ ของแซ่บของเด็ด มีอยู่นำบ่าวต้อมเด้อครับ มา ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวต้อมแหน่เด้อครับ ก็บ่มีหยังหลายครับ สำหรับคลิปนี้ ซอยจุ๊แซ่บๆ นำกันกับพี่กับน้องแล้วก็สิได้ลาพี่น้องไปก่อน กับสาวไหมพรเนาะ
แม่น
คลิปหน้า ค่ะ คลิปใหม่ก็พ้อกันใหม่กับบ่าวต้อม ของแซ่บๆ เด็ดๆ เอามาฝากพี่ฝากน้องอีกคือเก่าครับ ไป สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อน สาวไหมพร ไป สวัสดีครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ